สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะอาจารย์ระเบียบ
วันนี้พร้อมที่จะเรียนกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาร้องเพลงชาติพร้อมๆกันเดี๋ยวขึ้นธงชาติเลยนะคะ เริ่มเลย
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลร่วมไม้ รักสมัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงลมไม่ขาด เอกลักษณ์จะไม่ให้ใครข่มขี
ดังๆ ดังๆ
สละเรื่องทุกอย่างประชาธิ พระองค์ประเทศไทยทวีชัยโย
เด็กหญิงใหม่เมื่อกี้ร้องเพลงชาติเขาไม่ได้ให้ร้องเล่นนะเอาใหม่ร้องคนเดียวเดี๋ยวนี้ เด็กๆออกไปทุกคนมานั่งเร็ว เด็กหญิงเกลลี่กับเด็กชายเกื้อมานั่งชมพู่นั่ง ต่อไปเราจะให้เด็กหญิงใหม่ร้องคนเดียว ร้องดีๆถ้าร้องไม่ดีเอาใหม่ เริ่ม
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสมัครเคไทยได้รักสงบแต่ทั่วไม่ขาดเอกลักษณ์จะไม่ให้ใครข่มขี สละเรื่องทุกญาติประชาธิ พระโลกประเทศไทยทวีชัยชโย
ดีมากที่อย่างจำไว้นะเพลงชาติเราห้ามเล่นเข้าใจไหม เอาไปนั่งที่ วันนี้อาจารย์ระเบียบจะมาสอนภาษาไทยก่อนเข้าห้องนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเรียนภาษาไทยกันโอเคไหมวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆมาท่องรอเรือถ้าใครผ่านครูจะให้คะแนนเต็ม
มอเมือ
โอเคพร้อมกันพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปนั่งที่กันเลย
ค่ะ
ไปเข้าไปเลือกที่นั่งกันเลยค่ะ เร็วๆค่ะเด็กๆเร็วๆค่ะเสียเวลาในการเรียนมากแล้วนะคะ เร็วๆค่ะวันนี้ห้องเรียนเรามีนักเรียน40คนมาเรียนกี่คนคะนับค่ะ4คน
ศูนย์ไม่มีค่ะ
วันไม่เป็นไรนะคะวันนี้มา4คน
คุณครูคะเพื่อนๆขี้เกียจค่ะเพราะคุณครูดุ
ครูดุเหรอเดี๋ยววันนี้จะเจอดีแน่วันนี้ครูจะสอนภาษาไทยเรื่องรอเรือลั่นลิ้นนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้พูดตามที่คุณครูเขียนบนกระดาน
ค่ะ
ดีมากช่วยกันลบกระดานนะคะ เด็กหญิงใหม่ เราเด็กอยู่นะ อ้อเหรออ้อเหรอ หนังสือสมุดขึ้นมาเลยนะคะ นี่นะคะ4คำนะ เด็กๆเด็กหญิงใหม่คนแรกค่ะ ลุกขึ้นยืน มายืนตรงนี้เลยยืนหน้าห้องเรียน อ่านคำที่หนึ่งค่ะ แค่คำที่หนึ่งคำเดียวค่ะอ่านให้ได้ค่ะ ฉันจะให้ศูนย์เธอนะ ฉันจะให้ศูนย์เธอนะ ถ้าเธอพร้อมแล้วเธอค่อยมาพูดใหม่นั่งที่ ต่อไปเด็กชายเกื้อมาค่ะเกื้ออ่านคำว่าตราลูก อีกรอบหนึ่ง ไปหน้าที่แล้วมาใหม่นะคะ เกลลี่มา เกลลี่ต่อไป มายืนข้างหน้านี่เลยค่ะต่อไปเกลลี่คำว่ารึพูดสิ รึ โอเคเก่งมาก น้องเกลลี่ผ่านหนึ่งคนต่อไปชมพู่ค่ะ ชมพู่มาต่อไปชมพู่อ่านคำว่ารือ รือ โอเคเก่งมาก นี่นะคะ4คนวันนี้ผ่านแค่2คนนะคะน้องเกลลี่กับชมพู่ผ่านนะส่วนใหม่กับน้องเกื้อต้องไปฝึกอีกรอบนึงโอเคไหม โอเคเดี๋ยวน้องใหม่ได้คัดคำว่า ราให้คุณครู100คำน้องเกื้อ50คำคำว่าตรานะคะโอเคไหมวันนี้ส่งการบ้านคุณครูด้วยเลิกเรียน
ขอบคุณค่ะคุณครู